อ่าสวัสดีครับวันนี้มา แนะนำวิธีการตั้งค่ารีโมทนะครับ ของรถแคมรี่นะครับชายผู้นำให้มีเสียงกับไม่มีเสียงนะครับ ในกรณีที่เราถอดแบตเตอรี่นะครับ เวลาเรากดล็อกรถนะครับ มันอาจจะมีเสียงดังขึ้นมานะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมทำให้มันมีเสียงก่อนนะครับ กด UNLOCK กับ PANIC พร้อมกันสองครั้ง นะครับ ตัวนี้นะครับหนึ่ง นี่นะครับ นี่นะครับ อ่านี่กดปลดล็อกมีเสียงนะครับปลดล็อก นี่มีเสียงนะครับ ทำยังไงให้มันไม่มีเสียงนะครับ ก็กด UNLOCK นะครับ กับ PANIC พร้อมกันหนึ่งครั้งนะครับ กดกดแล้วปล่อยอย่างนี้ครับ กด ทดสอบนะครับ อ่า ไม่มีเสียงแล้วนะครับ นี่นะครับ ต้องการให้มีเสียงกดพร้อมกันสองครั้งนะครับ หนึ่งสองนะครับนี่ โอเคนะครับนี่ สายผู้นำนะครับ ขอบคุณครับ